จากที่ขอนแก่นแล้วครับที่สิงห์บุรีก็มีเกษตรกรบางส่วนครับรวมกลุ่มร่วมโครงการสิงห์บุรีโมเดลนะครับลดการเผาพื้นที่ไร่อ้อยครับที่สิงห์บุรีเนี่ยมีเกษตรกรเข้าร่วมกว่า 40 คนนะครับสามารถลดการเผาไร่อ้อยได้มากกว่า 80% ครับ ไร่อ้อยแปลงนี้ครับเป็นหนึ่งในไร่ของเกษตรกร 44 คนของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับที่เข้าร่วมมาตรการลดเผาลดฝุ่นสิงห์บุรีโมเดลครับ รถตัดอ้อยคันนี้ได้รับการสนับสนุนจากโรงงานรับซื้ออ้อยครับในราคาที่ต่ำกว่าค่าจ้างแรงงานแล้วก็มีรถบรรทุกขนย้ายไปยังโรงงานให้นะครับด้านนายสุรัตน์โพดีประธานกลุ่มอ้อยแปลงใหญ่บอกว่านอกจากลดค่าใช้จ่ายแล้ววิธีการตัดแบบนี้ครับยังช่วยให้เก็บผลผลิตได้มากถึง 14 ครั้งแตกต่างจากเดิมนะครับที่เก็บผลผลิตได้เพียง 4-5 ครั้งแล้วก็ส่งผลให้ต้นอ้อยมีคุณภาพครับ
ที่เราไม่เผาเนี่ยนะเราสามารถอยู่ต่อได้ถึง 4-5 ปี ครับ
นานสุดของกำนันกี่ปี
ของผมมากสุด14 ปี
14 ปี
14 ปี
นี่มันยังสมบูรณ์อยู่เลย
ยังสมบูรณ์ได้
เพราะว่าเราไม่เผาไม่อะไร
เราไม่เผาเราเอาใบไว้ที่เหลือเป็นปุ๋ยได้อีก ทำให้ดินร่วนซุย คือ ดินร่วนซุยอย่างมากเลย
นี่ถือว่าคุ้มมากนะกำนัน
คุ้มมากครับ
ปลูก1 ปี
สมาชิก 44 ราย รวมพื้นที่เพาะปลูก 1,200 ไร่ ลดการเผามานานกว่า 10 ปีแล้วค่ะ เพราะว่าต้องการลดฝุ่น PM 2.5 ที่เกิดจากการเผาอ้อย หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิตสำนักงานเกษตรจังหวัดสิงห์บุรีบอกว่า สิงห์บุรีโมเดลเป็นความร่วมมือของหลายภาคส่วน ทั้งสำนักงานเกษตรจังหวัดสิงห์บุรี เกษตรกรผู้ปลูกอ้อย แล้วก็โรงงานรับซื้ออ้อยด้วยค่ะ
จะไปขอโควต้าในการที่จะขอรถตัดเพิ่มขึ้นรวมถึงรถบรรทุกอะค่ะที่จะไปเข้าคิวเนี่ยจะขอจำนวนที่มากขึ้นนะคะซึ่งอันนี้ก็น่าจะโรงงานก็น่าจะตอบสนองรวมถึงเมื่อเราเป็นกลุ่มแล้วนะคะอย่างเครื่องจักรที่ใช้อยู่เนี่ยส่วนหนึ่งที่เป็นเครื่องปลูกนะคะแล้วก็ เครื่องที่ใช้ในการใส่ปุ๋ยใส่ยาต่างๆนะคะก็จะได้รับการสนับสนุนจากบริษัทนะคะซึ่งอันนี้ก็จะมี MOU ร่วมกันบริษัทก็จะเข้ามาให้การสนับสนุนค่ะ
เกษตรจังหวัดสิงห์บุรีครับให้ข้อมูลว่าจังหวัดสิงห์บุรีนั้นมีการปลูกอ้อยมากกว่า 240,000 ขออภัยครับ 24,900 ไร่ครับเกษตรกรยกเลิกการเผาไปแล้วกว่า 80% นะครับในจำนวนนี้มีสิงห์บุรีโมเดลรวมอยู่ด้วยส่วนอีก 20% ครับยังพบว่ามีการลักลอบเผานะครับส่วนใหญ่เป็นพื้นที่เอกชน สำหรับราคารับซื้ออ้อยของโรงงานในพื้นที่ครับซื้ออ้อยสด 75% อ้อยเผา 25% ครับ ราคารับซื้อต่างกันตันละ 30 บาทนะครับอ้อยสดตันละ 1,160 บาทส่วนอ้อยเผารับซื้อตันละ 1,130 บาทต่ออัตราค่าความหวาน 10 CCS โดยโรงงานจะรับซื้ออ้อยสดก่อนนะครับทำให้ตอนนี้จะเห็นว่ามีรถบรรทุกอ้อยเผาบางรายมาจอดรถรอครับ รออยู่รอบโรงงานเนี่ยแหละครับเพื่อรอขายอ้อยเผานะครับบางรายรอนานเป็นสัปดาห์ส่งผลให้น้ำหนักอ้อยและค่าความหวานนั้นลดลงนั่นหมายถึงรายได้ก็จะลดลงตามไปด้วยครับ